สวัสดีค่ะทุกคนกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยซีซั่น3ตอนที่86จ้าไปกันต่อ ว้าว เมืองหลวงแห่งอาณาจักรแอชทัม ไม่ได้มาที่เมืองหลวงนานแค่ไหนแล้วนะ ฉันหนีท่านน้าไปตอน8ขวบก็น่าจะประมาณ8ปีหรือเปล่านะในตอนนั้นฉันเกาะบนรถม้ามาตัวคนเดียวโดยไม่มีอะไรติดตัวมาเลย แต่ตอนนี้ ฉันได้กลับมาพร้อมกับคนสำคัญเหล่านี้สินะ ว่าแต่แทบไม่เคยออกมาจากคฤหาสน์เลยจนไม่รู้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรยังเหมือนเดิมแต่ก็พอรู้ว่าอยู่ละแวกคฤหาสน์ที่เคยอาศัยร่วมกับท่านนะ พ่อคะขอแวะไปที่คฤหาสน์ที่หนูเคยอาศัยก่อนไปที่บ้านพักได้ไหมคะ จะไปที่นั่นทำไมกัน หนูสงสัยว่าสถานที่ที่เคยอยู่ตอนเด็กตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ คฤหาสน์ที่เคยอาศัยกับท่าน นั้นก็เป็นของอัสลานแล้วไม่ใช่หรอคะได้สิทธิ์ในการครอบครองทั้งหมดเป็นค่าทำขวัญไง ถ้าอย่างนั้นยิ่งต้องแวะไปเลยนะคะมัวแต่สนใจทางอาณาเขตอัสลานจนลืมที่ดินทางนี้ไปเลย นี่ขนหางคือว่า สัญญากับฉันหนึ่งอย่างสิไม่ว่าจะเห็นอะไรก็อย่าตกใจนะ ตายจริง ทำไมคฤหาสน์ถึงอยู่ในสภาพนี้ล่ะคะ หรือว่าเกิดภัยธรรมชาติขึ้นแค่ที่นี่งั้นเหรออันที่จริงแล้วเป็นฝีมือของฉันเองฉันปล่อยสถานที่ที่สร้างรอยด่างพร้อยในความทรงจำของเธอไว้ไม่ได้นะ โธ่ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปได้ล่ะเพราะเป็นที่อยู่อาศัยของคนที่เคยกลั่นแกล้งท่านหญิงอัสลานเลยกลายเป็นซากปรักหักพังอย่างนี้ไงพระเจ้าช่วย ดูนี่สิเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าคนที่กลั่นแกล้งเธอจะต้องโดนอะไรอะฉันทำไป เรื่องดีๆไปทำเรื่องที่ถ้าบอกเธอไปก็คงโดนดุหรือว่าเรื่องที่จะโดนดุที่เคยพูดถึงตอนนั้น แต่ทำให้ที่ดินที่ราคาแพงราวกับทองกลายเป็นซากปรักหักพังได้ยังไงกันคะแค่คิดราคาที่ดินกลางเมืองหลวงก็ปาไปเท่าไหร่แล้ว ขนหางค่อนข้างอ่อนไหวเรื่องเงินซะด้วย แต่ว่า ฉันไม่อยากปล่อยสถานที่ที่สร้างความทรงจำอันเลวร้ายให้ไว้กับเธอน่ะ ท่านพี่ ขนหางในที่สุดก็เข้าใจความรู้สึกของฉันที่ทำเพื่อเธอแล้วงั้นเหรอ อย่าทำอย่างนั้นค่ะ อะไรกันทีหมอนั่นทำมารยาสาไถยังปล่อยผ่านไปเลยทำไมถึงไม่ให้อภัยฉันบ้างล่ะ เอเตอร์ทำตัวมารยาสาไถตอนไหนกันคะ ใช่ทำไมคราวถึงได้ทำอย่างนี้กับฉันล่ะ ดูมันสิเอาอีกแล้วนะท่านพี่ฉันบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าให้ทำตัวดีๆกับเพื่อนโอ้ยไม่ยุติธรรมเลยท่านพ่อก็รู้ใช่ไหมว่าไอสัตว์เลื้อยคลานนั่นมันเสแสร้ง ไม่ลูกน้อยพูดถูกแล้วล่ะทำดีกับเพื่อนซะ ข่าว ท่านพ่อด้วยเหรอ ว้าว นี่คือห้องที่หนูจะอาศัยในเมืองหลวงเหรอคะ ขนาดพอๆกับห้องในปราสาทดายุกเลยนะคะ แน่อยู่แล้วเพราะว่าที่นี่ถูกออกแบบมาเพราะคิดว่าจะให้ลูกน้อยอาศัยอยู่ วันพรุ่งนี้มีงานเลี้ยง วันนี้ก็พักผ่อนเถอะค่ะ ไว้เจอกันตอนทานอาหารเย็นนะคะ ห้องใหญ่แบบนี้ก็ไม่เหมือนบ้านพักในเมืองหลวงเลย เหมือนที่ปราสาทมากกว่า พอได้ล้มตัวนอนก็หายเหนื่อยเลย จี๊ดจี๊ด เอเตอร์จะถึงวังอย่างปลอดภัยหรือเปล่านะ ปล่อยให้ไปคนเดียวก็เป็นห่วงนิดหน่อยแฮะ ฝ่าบาทองค์ชายที่หนึ่งมาเข้าเฝ้าพะยะค่ะ ไม่พบกันนานเลยนะพะยะค่ะ กระหม่อมทำภารกิจสำเร็จที่เสด็จพ่อมอบให้อย่างการปราบโจรสลัดเสร็จแล้วพะยะค่ะ กลับมาแล้วจริงๆสินะพะยะค่ะ เป็นเพราะการสนับสนุนจากเสด็จพ่อทั้งหมด บัดซบระหว่างที่ไม่เจอกันพลังของมนุษย์สัตว์ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นงั้นเหรอ พลังงานอันน่าหงุดหงิดนั้นทะลุผ้าปิดตาออกมา กดขี่ฉันเหลือเกิน รายงานเสร็จแล้วก็รีบไสหัวไปซะ มัวยืนบรื้ออะไรอยู่ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้อนรับฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าจะถึงขั้นนี้ เข้าใจแล้วพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอตัวก่อนพะยะค่ะ ไอ้คนอวดดี ก็แค่ผลงานสร้างผลงานเล็กๆน้อยๆจากพวกโจรสลัดกล้ามองเหยียดฉันหรือไง ฝ่าบาทสงบสติอารมณ์ก่อนนะเพคะ ไม่ว่าองค์ชายที่หนึ่งจะทำอะไรลงไป เจ้าของอาณาจักรนี้ก็คือฝ่าบาทอยู่ดีเพคะ ใช่แล้วพะยะค่ะ การสร้างผลงานในสงครามไม่ใช่การกระทำของผู้ปกครองอาณาจักรก็เป็นได้เพียงนายพลคนหนึ่งเท่านั้น หากจะปกครองอาณาจักรเหมือนเสด็จพ่อก็ต้องมีสติปัญญาของงูสิ เสด็จพี่ไปอยู่ที่อัสลานก็เลยเรียนรู้ความต่ำช้ามาจนลืมสถานะของตัวเองพะยะค่ะ จริงสินะ หม่อมฉันได้ยินมาว่า บุตรสาวแห่งตระกูลอัสลานเดินทางมาถึงเมืองหลวงในวันนี้เพคะ คงจะเร่งรีบเดินทางมาเพื่อตอบรับจดหมายสู่ขอที่ส่งไปคราวก่อนในงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ จากข่าวลือท่านหญิงผู้นั้นมีทรัพย์สมบัติมหาศาล หากรีบจับแต่งงานแล้วให้เบตตี้อัสลานขึ้นเป็นพระชายา สมบัติมหาศาลและกำลังทหารอันแข็งแกร่งของตระกูลอัสลานก็จะตกเป็นของฝ่าบาททั้งหมดเพคะ แต่ยังมีเรื่องที่ติดขัดอยู่หนึ่งอย่าง คืออะไรล่ะ หญิงสาวที่จะขึ้นเป็นพระชายาในนามนั้นมาจากดินแดนเหนือ ไม่รู้ว่าจะใจกล้าและไร้ความเป็นกุลสตรีขนาดไหนจนเริ่มเป็นกังวลแล้วสิเพคะ จะทำให้ชื่อเสียงของราชวงศ์แปดเปื้อนหรือเปล่านะ ไม่ต้องห่วงไปหรอกพะยะค่ะเสด็จแม่ลูกจะดัดนิสัยเอง อุ๊ยลิเตอร์จะทำได้เหรอ ได้อยู่แล้วพะยะค่ะ ที่ผ่านมาไม่เคยมีหญิงสาวคนไหนไม่เป็นไปตามใจของลูกพะยะค่ะ เพราะฉะนั้นแค่ท่านหญิงอัสลาน ลูกจัดการได้อยู่แล้วพะยะค่ะ กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลย ตอนที่ 87 ไปกันต่อ วิบวับกุบกับกุบกับ ถึงแล้วครับคุณหนู ลงมาอย่างระมัดระวังอย่าให้บาดเจ็บนะครับ ลำบากน่าดูต้องตามมาถึงเมืองหลวงเพราะฉันเลยลำบากอะไรกันครับถ้าทำเพื่อท่านหญิงแล้วก็ไม่ลำบากเลยสักนิดครับ พวกเราสูญเสียพ่อและพี่สาวไปเพราะโอชิลอตไปอยู่กับฉันที่ปราสาทดายุกไหมปราสาทดายุก แล้วท่านหญิงก็เก็บพวกเรามานี่ครับ ถ้าได้ทำเพื่อท่านหญิงไม่ว่าจะเป็นแห่งหนใดในแผ่นดินใหญ่นี้เราก็พร้อมไปด้วยครับผมด้วยครับ เติบโตมาอย่างน่าเชื่อถือแบบนี้พี่สาวของพวกนายจะต้องวางใจแล้วแน่นอนขนหางรอนานเลยใช่ไหม ไม่หรอกค่ะรถม้าที่ฉันนั่งมาก็เพิ่งมาถึงค่ะงั้นเหรอ ระหว่างนั้นไม่มีใครมาจีบเธอแน่นะ ระวังใครขนาดนั้นกันแน่คะ ก็วันนี้เธอยิ่งแต่งตัวสวยเป็นพิเศษอย่างไรก็มีพวกแมลงวันมาก่อแกะเยอะขึ้นแน่นอน ใช่แล้วไอ้พวกแมลงที่มาก่อแกะลูกน้อยอย่าวางใจและต้องระวังตัวตลอดเวลานะ จริงสิหยุดพูดจาไร้สาระแล้วรีบไปกันเถอะค่ะ ไปดีมาดีครับคุณหนู ขนหางเดินเร็วจังเลยคงตั้งตารองานเลี้ยงในวันนี้น่าดูแน่อยู่แล้วสิคะ ก็วันนี้เป็นวันกำราบงูนี่นา ว้าวสวยมากเลยคุณหนูเบ็ตตี้คนเหล่านั้นคือดยุคอัสลานและลอร์ดคาริทุสนั่นไม่เห็นคนจากตระกูลอัสลานที่งานเลี้ยงในเมืองหลวงนานแล้วนะ ทำไมหน้าท่านดยุคถึงไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยดูหล่อขึ้นกว่าตอนวัยรุ่นอีกนะคะ ท่านลอร์ดก็หน้าตาหล่อเหลามากเลยนับจากวันนี้ไปคงต้องเรียกอัสลานว่าแผ่นดินแห่งโชคลาภแล้วล่ะ แต่จากข่าวลือก็ได้ยินมาว่าท่านลอร์ดปฏิเสธการสู่ขอที่เข้ามาทั้งหมดเลยนี่นา ค่ะมิหนำซ้ำงานเลี้ยงครั้งที่แล้วก็ไม่เต้นรำกับใครเลยสักคน อุ๊ยทำไมกันนะเสียดายใบหน้าจริงๆเท่าที่ฟังมาท่านมัวแต่ยุ่งอยู่กับการปกป้องน้องสาวจนไม่มีเวลาสนใจเรื่องการแต่งงานเลย ค่ะแล้วน้องสาวต้องเป็นคนยังไงกันแน่ ขนหาง ท่านพี่ ตรงนั้นมีขนมที่ทำจากถั่วแสนอร่อยเต็มไปหมดเลยค่ะน่ารักมากอะไรกันจะไปกินสิ่งนั้นเองเหรอค่ะไปด้วยกันค่ะ แฮมถ้ามีน้องสาวที่น่ารักขนาดนั้นฉันคงยอมปกป้องไปตลอดชีวิตใช่คงยอมปกป้องจากพวกแมลงวันสุดชีวิตเลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เข็มกัดนั่น สัญลักษณ์ของจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์นี่นาตัวการของมหาสงครามมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงนี่คืองานเลี้ยงฉลองการบรรลุนิติภาวะขององค์ชายที่สองโดยยอมรับการยินดีจากศัตรูด้วยเหรอแต่ถึงอย่างไร ให้พวกที่ก่อสงครามมาเข้าร่วมด้วยเนี่ยนะพ่อกับท่านพี่ต้องลำบากแค่ไหนเพื่อปกป้องอาณาจักรจากคนเหล่านั้นตอนนี้ชาวอาณาจักรต่างก็ซุบกระซิบกระซาบระวังตัวกันอยู่นี่นะ แต่พวกจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์กลับไม่เปลี่ยนสีหน้าเลยแม้แต่น้อย จะว่าไปการมาเข้าร่วมงานเลี้ยงของศัตรูในฐานะคณะทูตแห่งสันติก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนแล้วว่าพวกเขาหน้าหนาแค่ไหน ขนหางจ้องเขม็งอะไรขนาดนั้นล่ะ ดูตรงนั้นสิคะพวกจักรวรรดิอันศักดิ์สิทธิ์มันบังอาจมาที่นี่ค่ะ อะไรกันพวกมันมาจริงด้วยว่าแต่ทำไมคุ้นหน้าอย่างนี้นะเสียงที่คุ้นเคยท่านพ่อตรงนั้นมีคนที่เคยเห็นหน้าอยู่หลายคนเลยนี่ เห็นพวกที่จับมาเป็นเชลยศึกด้วยอ๋อจริงด้วยคนพวกนั้นถูกจับมาตั้ง3 รอบแล้วใช่ไหมสนุกมากๆเลย <laughs> ตอนนี้พวกนั้นกำลังหนีไปจากพวกเรางั้นเหรอ ใช่แล้วกลับไปกันเลย ไม่ใช่ที่ที่พวกแกจะมาหยิบตั้งแต่แรกแล้วเบลอ ปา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  เอ๊ะ งานเลี้ยงคงจะเริ่มอย่างเป็นทางการแล้วละมั้งคะ ชิคงได้เห็นหน้าพวกที่ไม่ถูกชะตาเต็มไปหมด แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน องค์กษัตริย์เสด็จ ว้าว เหมือนริตเตอร์เป๊ะต่างกันแค่ทรงผม อารมณ์เสียจริงๆ องค์ราชินีที่สองเสด็จ องค์ชายที่หนึ่งเสด็จ ว้าย ไม่ได้เห็นองค์ชายที่หนึ่งนานมากแล้วเติบโตอย่างดีเลย ถึงจะใช้ผ้าปิดตาก็ยังสัมผัสได้ถึงความหล่อนะคะ พระองค์ถูกอาณาเขตฝั่งชายทะเลขนานนามว่าผู้มาโปรดภาคใต้ จากการกวาดล้างโจรสลัดใช่ไหมคะ ได้ยินมาว่ายกย่องให้เป็นเจ้าสมุทรซึ่งอยู่สูงกว่าผู้มาโปรดไปอีกค่ะ อุ๊ย จริงเหรอคะ ทำไมฉันถึงภูมิใจกับคำชื่นชมของเอเตอร์กันนะเอเตอร์สุดยอดไปเลย เอ๊ะ หรือว่าเขา จะมองเห็นฉันท่ามกลางผู้คนมากมายเหล่านี้ องค์ชายที่สองเสด็จ อะไรกัน ฉันเดินผ่านแท้ๆแต่ทำไมถึงมองไปที่อื่นล่ะ อ๋อ เขินอายจนไม่กล้าสบตากันเลยสินะ ทำตัวบ้านนอกจริงๆ กลัวคุณไม่ดูด้วยไงว่ามาจากภาคเหนือ เอเตอร์ เมื่อกี้ตอนเข้างานมาเท่มากเลยล่ะ งั้นเหรอ เอเตอร์ แต่งตัวดูดีแบบนี้ยิ่งเปล่งประกายมากเลยนะ วันนี้สุดยอดไปเลย คนที่เปล่งประกายราวกับดวงดาวก็คือเธอนั่นแหละดวงดาว อะ ฉันเหรอ เปล่งประกายมากๆ เสด็จพี่ ต้องขออภัยแต่ผมขอทักทายท่านหญิงอัสลานสักครู่ได้ไหมครับ ริตเตอร์ เราเคยเจอกันมาก่อนสินะ แต่ก็เพิ่งเจอกันอย่างเป็นทางการในงานเลี้ยงเป็นครั้งแรก มาทักทายกันหน่อยดีไหม จากนั้นค่อยตอบรับจดหมายสู่ขอได้ตามสบาย จดหมายสู่ขอ อุ๊ย ยังไม่รู้เลยเหรอเนี่ยคะ ไม่นานมานี้องค์ชายที่สองไปสู่ขอท่านหญิงอย่างเปิดเผยแล้วค่ะ จริงเหรอคะ ค่ะ ดูแล้วดูจากที่ท่านหญิงเดินทางมาไกลถึงเมืองหลวงก็น่าจะยืนยันเรื่องคำมั่นหมายของทั้งสองคนได้ไม่ใช่เหรอคะ แน่นอนอยู่แล้วผู้หญิงคนไหนจะปฏิเสธฉันได้ล่ะ ถึงอย่างไรตามมารยาทแล้วก็ควรมาให้คำตอบด้วยตัวเองก็เลยมานี่ไง งั้นเหรอ ขอบใจมากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นคำตอบก็ต้องเป็น เข้าใจอะไรผิดไปอยู่คนเดียวหรือเปล่า คำตอบของฉันคือปฏิเสธนะ กระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยตอนที่ 88 ว่าไงนะ ปฏิเสธงั้นเหรอ ใช่ สู่ขออยู่อย่างเปิดเผยก็ต้องปฏิเสธอย่างเปิดเผย คงคิดว่าฉันจะทำอะไรไม่ได้ และยอมตามน้ำไปเพราะกลัวคำวิจารณ์ในวงสังคมด้วยไง ฉันไม่ใช่สิ่งของที่จะมาจับจ้องไว้จนไม่มีใครมาแตะต้องอะไรแบบนั้นนะ และคำวิจารณ์ในวงสังคมนั้นน่ะ ตายจริงเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยที่สู่ขออย่างเปิดเผยแล้วถูกปฏิเสธ เรื่องนี้คงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรเลย ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้มีข้อด่างพร้อยมากนักก็ไม่ปฏิเสธในงานแบบนี้หรอก คิดว่านายจะไม่โดนหรือไง พวกมันพล่ามอะไรกันอยู่วะตัดลิ้นทิ้งเดี๋ยวนี้เลยดีไหม ไม่สิ อดทนไว้เดี๋ยวถ้าโวยวายตรงนี้คงกลายเป็นตัวตลกยิ่งกว่าเดิมเอ๊ะ ฟันกลับมาปกติแล้วเหรอ ก็โดนฉันต่อย จนฟันหลอไปซี่หนึ่งนี่นา โชคดีเหลือเกินที่เป็นแค่ฟันน้ำนมจริงไหม การใช้ความรุนแรงมันน่าภูมิใจมากจนต้องอวดเลยหรือไง ไม่ไปรับมือเหรอแม้ว่าใจฉันจะอยากหักคอไอ้งูนั่นทิ้งไปตอนนี้เลย แต่เมื่อกี้คนหางบอกไว้ห้าม ไม่ว่าพวกงูจะพูดอะไรก็อย่ามีอารมณ์ร่วมเด็ดขาดนะคะ ว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อฟังขนหางแล้วรอคอยอยู่ไงพยายามอดทนอย่างหนักเลยสินะคราว ท่านหญิงอัสลานถ้าจะปฏิเสธการสู่ขอของฉันคงคิดไม่ถึงสินะว่าจะกลายเป็นศัตรูกับราชวงศ์ได้ ก็ลองคิดดูแล้วนะว่าการเป็นศัตรู ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเท่าไหร่เลย พ่อท่านพี่มาตอนไหนเนี่ยอดทนมามากแล้วยอมให้ทำอะไรแบบนี้หน่อยเถอะ บังอาจใช้พลังงานของมนุษย์สัตว์ข่มขู่อย่างนั้นเหรอจะล่วงเกินกันมากเกินไปแล้วนะ เสนอหน้าโดยไม่เจียมตัวอย่างนี้สมกับเป็นสิงโตจริงๆเห็นชัดเลยว่าต่อไปเหล่าชนชั้นสูงจะพูดถึงเธอว่ายังไงบ้างขอบใจนะที่เป็นห่วงเรื่องคำวิจารณ์ของฉันแต่เป็นห่วงเรื่องในบ้านของนายก่อนดีกว่าไหม ฮะ เหตุผลที่ตระกูลอัสลานของเรามาที่เมืองหลวงในครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเรื่องไร้สาระอย่างการสู่ขอหรอกนะ บอกว่าการสู่ขอของฉันเป็นเรื่องไร้สาระงั้นเหรอถ้าฉันพูดต่อหน้าผู้คนมากมายทางราชวงศ์จะเสียหน้าเอาได้ฉันจะบอกแค่นายก็แล้วกัน ค่าตอบแทนเข้าร่วมมหาสงครามที่ตระกูลของฉันเรียกขอไปเมื่อหลายปีก่อนยังได้มาไม่ครบเลย สงสัยว่าข่าวหรือว่าคลังของราชวงศ์ไม่เหลืออะไรแล้วคงจะเป็นเรื่องจริงสินะ คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะสีหน้าขององค์ชายที่สองไม่ค่อยดีเลย ไอคนน่าสมเพชจัดการความโกลาหลไม่ได้แล้วยังทำวุ่นวายขึ้นไปอีก องค์ชายทำไมถึงทำหน้าอย่างนั้นในงานเลี้ยงที่ควรสนุกสนานล่ะเสด็จพ่อ ถวายบังคมองค์กษัตริย์เพคะ เธอคือท่านหญิงอัสลานใช่ไหม ช่วยบอกได้หรือเปล่าว่าเหตุผลใดงานเลี้ยงถึงได้โกลาหลอย่างนี้ ต้องขออภัยเพคะน่าจะเป็นเพราะว่าหม่อมฉันปฏิเสธการสู่ขอขององค์ชายที่สอง ท่านหญิงตัดสินใจเร็วเกินไปหรือเปล่า เดิมทีแล้วความรักของหนุ่มสาวต้องมาจากการพบเจอกันบ่อยๆแล้วก็สั่งสมไปตามธรรมชาติลองคิดดูอีกสักครั้งก็น่าจะดีนะ แล้วสาเหตุของความวุ่นวายมีเท่านี้เหรอ เรื่องอื่นๆนั้นหม่อมฉันเห็นแก่หน้าของราชวงศ์จึงพูดกับองค์ชายแค่สองคนเท่านั้นเพคะ เป็นเรื่องที่ต้องระวังหากจะพูดที่นี่เพคะสถานะของราชวงศ์ไม่ได้สั่นคลอนจนถึงขั้นที่ท่านหญิงตัวน้อยจะเป็นกังวลหรอกนะ ชิเพราะมาจากภาคเหนืออย่างที่ราชินีบอกงั้นเหรอ ถึงได้มีพลังงานรุนแรงเหลือเกิน ถึงยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงวัย 16 ปีที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ถ้าเปิดโอกาสให้พูดจริงๆ ก็คงวิ่งหนีหางจุกตูดไม่ได้โต้ตอบอะไรทั้งสิ้นสินะ ฉันไม่ต้องการให้เกิดข่าวลือจากความเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นก็บอกมาตามตรงเถอะว่าคุยอะไรกันอยู่ เพคะ ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันบอกก็ได้เพคะ ทำไมค่าตอบแทนของตระกูลอัสลานของเราเรียกไปหลังจากได้รับชัยชนะสงคราม ยังได้รับไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยล่ะเพคะ อะไรนะ <laughs> พูดจาให้คนเข้าใจผิดเสียได้ น่าจะตกหล่นไประหว่างทางไว้มาตรวจสอบเรื่องนั้นหลังจากงานเลี้ยงสิ้นสุดก็แล้วกันได้สิเพคะฝ่าบาทหม่อมฉันคิดว่าน่าจะมีหนูอยู่ในวังลองตรวจสอบดูให้ดีก็น่าจะดีนะเพคะ หนูงั้นเหรอจะแสดงความไม่พอใจต่อน้ำใจที่เรามอบให้อย่างนั้นหรือไง ไม่กล้าหรอกเพคะ หม่อมฉันแค่เกรงว่าน้ำใจที่ฝ่าบาทพูดถึงนั้น จะส่งไปยังปราสาทดยุคได้ไม่เต็มหนึ่งรถม้าก็เท่านั้นเพคะ หากฝ่าบาทจ่ายให้อย่างแน่ชัดแล้วก็จะต้องมีหนูสักตัวในราชวงศ์ที่ยักยอกเอาเงินนั้นเข้ากระเป๋าตัวเองไปเพคะ ตายจริงมีคนยักยอกเงินในคลังหลวงงั้นเหรอว่าแต่ตอนภัยอดอยากครั้งใหญ่ฝ่าบาทก็ไม่เคยเปิดคลังหลวงเลยไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอคะครับถ้างั้นทางราชวงศ์ก็จงใจส่งค่าตอบแทนสงครามไปนิดเดียวหรอครับมหาสงครามจบไปตั้งนานเท่าไหร่แล้ว ยังไม่จ่ายค่าตอบแทนให้ตระกูลอัสลานอีกนะครับ ถ้ามีหนูจริงๆ ก็ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่หรือไง แต่ยักยอกเงินก้อนใหญ่ขนาดนั้นไปกลับไม่รู้เรื่องเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยนะ บัดซบ ไม่ว่าเรื่องไหนจะเป็นความจริงน่าอับอายทั้งนั้นนี่นาท่านหญิง ออกมาพูดเรื่องคลังของราชวงศ์ต่อหน้าแขกผู้มีเกียรติจงใจสร้างความกังวลเสียได้ แม้จะคำนึงแล้วว่ายังเป็นเด็กแต่พฤติกรรมอย่างนี้ช่าง ต่ำช้าเสียจริงนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็จะบอกว่าซีซั่น3ที่เราอ่านอยู่เนี่ยมีแค่3ตอนค่ะทุกคน ถ้าใครเจอตอนที่ 89 90 หรือแบบมีมากกว่านี้ส่งให้เราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าตอนนี้เราจบเรื่องกระรอกแล้ว แต่ว่าถ้าใครมีตอนต่อไปของเรื่องกระรอกน้อยเก่งกาจทุกอย่างเลยเนี่ยก็บอกเราได้นะ ส่งลิงก์มาได้เลย เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังต่อนะคะ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็อาจจะเริ่มเรื่องใหม่พรุ่งนี้เนาะ แต่ขอไปคัดเลือกก่อนนะคะ ว่าจะอ่านเรื่องอะไรขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ Super Thanks เข้ามา แล้วก็ใครที่ยังไม่ Super Thanks และอยาก Super Thanks ก็ได้เลยนะคะ ยินดีรับเสมอค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปดูซีซั่น1ก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ ซีซั่น2เราก็อัปเดตให้หมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นซีซั่น3มีแค่3ตอนนะคะ ทุกคน ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะเราหามาได้เท่านี้เนาะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาดูนะ คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะทุกคน ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย